มีการรับขันรับอะไรกันเงี้ย ด้วยด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็เขาส่งอะไรมาให้พอเรารับไปแล้วจิตวิญญาณที่เขาส่งให้จะอาศัยกายนี้แหละ ไปทำบุญ อย่าอยู่บ้านไปทำบุญ แต่ไปทำให้เขานะ ให้จิตวิญญาณนี้แล้วแล้วจิตวิญญาณนี้ทำให้ครอบครัวแตกแยก คนที่รับขันส่วนมากจะอยากทำบุญอยากสวดมนต์ เพราะว่าตอนที่เขามีกายตอนที่เขามีกายเขาไม่ได้ทำ พอมารับมาแล้วพอรับมาแล้ว ที่พอช่วงที่ว่า จะรับของสิ่งนี้มาเป็นมงคลเนี่ยมันสวมมาที่ร่างกายเลยโยมมันสวมเข้ามาเลย แล้วก็ จะปฏิเสธทุกอย่าง ปฏิเสธงานปฏิเสธ เอ่อ คือปฏิเสธทุกคนน่ะปฏิเสธครอบครัวปฏิเสธลูกไปจะไปแต่ทำบุญทำให้เกิดความสับสนของคนที่เป็นญาติว่า ต้องเรียกว่ามาเลื่อมใส จนหมดเนื้อหมดตัวบางคนก็มีนะ แต่ว่าคนที่ทำไม่ได้จิตวิญญาณได้ไปเพราะอาศัยกายนี้ทำบุญ มันห้ามไม่ได้เพราะมันเหมือนเป็นวิบากกรรมเมื่อรับมาแล้วต้องรับผิดชอบ เขาจะมีใบตองใช่ไหมเขาจะมีใบตองเป็นรูปกลวยสามเหลี่ยม ใส่ธูปเทียนไว้แล้วก็ปักไว้ คนที่ทำต้องมีวิชา คนที่ส่งขันให้ต้องมีวิชาใครจะส่งขันให้ก็แล้วแต่ อันเนี้ยใส่ใส่แล้วก็เรียงเข้าไปในขัน แล้วก็มีด้ายสายสิญจน์พอส่งให้เราปุ๊บจิตวิญญาณสวมพรืด แล้วไม่ให้ไม่พอรู้สึกว่าจะต้องอยู่กับสามีหรืออยู่กับลูกเนี่ย คอนโทรลไม่ได้ เดี๋ยวเป็นกุมารเดี๋ยวเป็นเจ้าแม่นั้นเดี๋ยวเป็นเจ้าแม่นี้ครอบครัวแตกแยก ถ้าเป็นเทพพรหมเทวดาจริงๆเนี่ย เขาไม่มาทำให้ความเป็นมนุษย์ตกต่ำหรอก เขาจะอนุโมทนาอย่างเดียว ถามว่าแม่ชีเคยเคยเคยลงไหมลงทุกอย่างเลยโยม การปฏิบัติธรรมได้ระดับหนึ่งเนี่ยน่าจะน่าจะน่าจะระดับของ การเจริญกรรมฐานเข้าสู่ญาณเนอะเข้าสู่ญาณสู่ฌาน พอพอจิตละเอียดกายละเอียดสิ่งที่เข้ามาสัมผัสมันก็ละเอียดลงมาโยม เสียบลงมาแล้วก็มาพูด แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพูดไม่รู้เรื่อง พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้แม่ชีก็บอกว่า ถ้าจะมาผ่านกายแม่ชีเนี่ยถ้าพูดไม่รู้เรื่องแม่ชีไม่อนุญาต ที่ไม่อนุญาตเพราะตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะบวชได้ประมาณสัก สองเดือนฝ่า สองเดือนกว่า แล้วก็ ตอนที่มีมีจิตวิญญาณของเทพพรหมเทวดามามาผ่านเนี่ย แม่ชี อธิษฐานเลยบอกว่าอย่าให้แม่ชีผิดทาง ทำไมปฏิบัติธรรมแล้วต้องมี เรื่องของการเข้าทรงเจ้าอะไรมาเกี่ยวกับเรา แต่เขามาผ่านเพื่อให้เรารู้ว่าจิตวิญญาณ ของเขาต้องการรับบุญจริงๆ ถ้าถ้าญาติโยม เคยรับขันรับอะไรมาเนี่ยให้ญาติโยมสมาทานนะ ให้ญาติโยมเอาขันขึ้นมา สมมติว่านี่เป็นขันนะ นี่เป็นขันที่ญาติโยมไปรับมา คนที่เป็นชาวพุทธทั้งหมดในประเทศไทยนี้ก็น่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปรับขันประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่รู้ นี่ขันที่เขาส่งมาให้ ให้อธิษฐาน ถ้าข้าพเจ้ามีความเห็นผิด จะด้วยเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยาน ว่าขันนี้ไม่มีส่วนกับชีวิตของข้าพเจ้า ในนี้ ในนี้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นจิตวิญญาณของเทพเทวดาองค์ไหนที่สมมุติขึ้นมาก็แล้วแต่ จงอย่าจองเวรและมีกรรมกับข้าพเจ้าอีกต่อไป เสร็จแล้วค่อยๆเอาทีละอย่าง ลอยน้ำไป ลอยน้ำไป รับขันมากี่ปี รับ
นานแล้วค่ะ
กี่ปี
เป็นสิบปีแล้วค่ะ
รวยไหมคะ
ไม่รวยค่ะ แต่ว่าสามีก็พึ่งไม่ได้สักคนค่ะ
มันพึ่งไม่ได้หรอกค่ะ เขาเห็นตัวโยมแปลกไปจะไปแต่วัดอย่างเงี้ย
เออ
อยากจะปฏิบัติธรรม
แม่ ค่ะ
ไม่อยากทำอะไรแล้ว เบื่อทางโลก
จ้ะ
พอไปรับมาอยากจะสวดมนต์อยู่งั้นน่ะ
ค่ะทำไมลูกก็ทำบุญมากมาย และทำไมครอบครัวของลูกมีแต่ปัญหา
โยมยังไม่เข้าใจที่โยมทำบุญมากมายเนี่ย ตอนโยมอธิษฐานน่ะ คนที่โยมไปรับขันมาเนี่ย จิตวิญญาณที่โยมรับขันมาเขารับบุญไป
ค่ะ หรอ
โยมมันไม่ได้บุญ
จ้า <laughs>
ฟังแล้วไม่เข้าใจ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
อืม ไม่รู้ว่ามันจะไปแต่วัดแหละ ลูกผัวจะหลับนอนด้วย โอ้อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่เอา
ค่ะ
ไม่เอา ออกไป โอ้อย่ามาโดนฉัน แยกที่นอน
จ้า
ใช่ไหม
ค่ะ
รับขันปุ๊บแยกที่นอนเลย โยมเข้าใจผิด
ค่ะ
รับขันแล้วโยมนอนกับสามีไม่ได้
ค่ะ
โยมก็เลยแบบว่าบ้านแตกสลายค่ะ
แต่ว่าสามีก็ทิ้งแล้วค่ะเอาเอาขันนะทิ้งเลยค่ะ
เลยทิ้งขันไปเลย
ปัจจุบันไม่มีขันเลยค่ะแม่
ไม่ใช่เนี่ยด้วยด้วยกรรมของเราด้วยนะ
จ้ะ
ด้วยกรรมของเราด้วย ที่จริงพวกเรามาทางตรงแล้วกราบไหว้พระพุทธเจ้า
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่ามันก็มีวิบากกรรมอะไรบางอย่างทำให้เราต้องตั้งหิ้งอ่ะ มินี่นี่หิ้งพระพุทธเจ้า ไอ้นี่หิ้งที่หิ้งเทพฮินดู นี่หิ้งเจ้าแม่กวนอิม นี่หิ้งกุมาร โอ้โห เยอะแยะไปหมด รู้จะไหว้อะไรก่อน เหมือนตำหนักเลยอะบ้านโยมอะ
ตอน ค่ะ ตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่เลยค่ะ
ฮะ
ไม่มีบ้านอยู่เลยค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าไอ้ที่เราไปตั้ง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 เงี้ย มันขัดแย้งกันในตัว
ค่ะ
ขัดแย้งกันในตัวแล้วมันก็เหมือนกับบ้านแตกสลายขาดแหละ ชีวิตโยมเป็นปะ ชีวิตโยมนะ เป็นธรรมทานให้คนทั้งโลกเลย
ค่ะ
รู้ว่าการรับขันมาเนี่ย มันไม่ใช่
ค่ะ
มันไม่ใช่ ถามว่าคนทรงพูดจริงไหม คนทรงรู้ตัวไหมคนทรงรู้ตัว
ค่ะ
คนคนทรงพูดจริงไหมพูดไม่จริงทุกครั้ง
ค่ะ
พูดไม่จริงทุกครั้งไม่ชีรู้เพราะแม่ชีเคยผ่าน ลงมาเสียบเลยโยมเสียบ แล้วถามว่าแม่ชีกางมือไปอย่างนี้เขาผลักมือแม่ชีมาอย่างนี้
อ่า
ถามว่าแม่ชีสามารถควบคุมได้ไหมแม่ชีกางออกไปอย่างนี้เขาผลักมาอย่างนี้อีกอ่ะว่ากันจะมาทำไม ไม่แม่ชีให้เขาผ่านนะถามจะมาทำไมเอาว่ามา
อ่า
มาแล้วเขาก็มาบอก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 เสร็จแล้วก็ ไป พอวันรุ่งขึ้นไอ้สิ่งที่เขาบอกอะเป็นอย่างที่เขาบอกไว้หมดเลย แม่ชีว่าอ๋อเขามาบอกเพื่อให้ทำเป็นทานแต่แม่ชีไม่ยึดติดกับไอ้สิ่งที่มาลงกับแม่ชีนะ มีตั้งแต่ พระพรหมก็ลง แม่พระธรณีก็ลง เฮียก็ลง วัวก็ลงช้างก็ลง ไส้เดือนยังลงเลยอะโยม จิตวิญญาณอะไส้เดือนยังลงเลยอะพอลงแล้วเราก็ตัวใหญ่เอาหัวคุดดินอยู่งั้นอะคุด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  ทำหม้อยาสมุนไพรมาลงอีก สมุนไพรที่เป็นหัวหัวยาค่ะ พวกขมิ้นพวกอะไรเงี้ยมาลงอีกพวกเป็นต้นไม้นะไม่มีชีวิตนะมาลงเอาหัวเขียนยันโยม แล้วเราก็ตัวใหญ่โอ้โหมาลงอะไรขนาดนี้เราก็กลัวหน้าเราจะพัง ก้มโค้งเอาหัวเขียนยัน ลงไม่ชีเสร็จไปลงไม่ชีอีกองค์นึงเห็นว่าเราเหนื่อยเราไม่เอาแล้วเดี๋ยวกูไม่สวย ลงงี้ <laughs> ไปลงไม่ชีอีกองค์นึงเอาอีกไม่ชีอีกองค์นั่งก้มโค้งเอาหัวเขียนยัน ครูยาหมอยาถามว่าเรื่องนี้มีจริงไหม มันจริงแค่สามสิบมันไม่จริงเจ็ดสิบ เพราะเรารู้สึกตัวนี่ก็เคยลงไม่ใช่เหรอ
ค่ะค่ะ และลูกเอ่อ
ขอให้โยมเคยมียังไงนะให้โยมมีมากกว่านั้นนะคะ